สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องเจอุพาเฮงทุกทุกท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ อ่า ดังแท้แม่ค่ะ หลังจากที่ปล่อยเลขหลังกองออกไปเนาะค่ะก็ตรงกันหลายสำนักคือกันเนาะค่ะ เป็นจังไหนเนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คุณพี่หรือเพื่อนๆทั้งหลายเนาะน้องนุ่งอาวอาซื้อกันได้บ่คะเลขหลังกองนะคะ ที่ปล่อยออกไปแล้วซื้อได้บ่ดังสู้งวดค่ะ แตกสู้งวดคือกันค่ะ แต่ว่ามันบ่ได้แตกโตที่ว่าเขาอั้นเนาะค่ะ แตกจริงถูกจริงค่ะ แต่บางคนเพิ่นก็ว่าอั้นเหมิดอั้นเหมิดเจอูก็เว้าสู่ฟังอยู่โอ้ยเลขน่ะโตมันอั้นน่ะมันบ่นี่มันได้ออกใกล้ๆกันนั่นล่ะเลขที่ให้ไปแล้วน่ะมันถูกแล้วค่ะแล้วก็หลายๆคนเนาะก็โทรมาถามแบบเจ้าละวันคือกันเลยค่ะ เน้นให้บ่เน้นตัวใดถ้าตัวเน้นอยู่นั่นล่ะค่ะ เจอูพาเฮงก็ได้บอกไปแล้วเนาะค่ะว่าอ่ามันบ่ออกตัวเน้นดอก บางเทื่อมันก็ออกอยู่ค่ะ แต่ว่าอย่าให้เน้นเถาะเน้นมันคือหางเดียวเด้อค่ะ เนาะคันเฮาซื้อหมดซุโตเฮาเฮาหาหยิบไว้หมดซุโตคือโอเคค่ะบ่ขาดทุนเนาะมันก็อันนี้มันก็เป็นแล้วแต่ดวงแต่วาสนาของไผของมันเนาะค่ะ ให้ไปแล้วเลขสี่สี่ออกมาหันยังบอกว่าบ่มักบ่อยู่ในสายตาเด้อค่ะ บางคนก็โทรมาโอ้ยเจอูสิเฮ็ดจั่งใดเจอูเล่นตัวใดบอกเจอูบอกเลยค่ะ ว่าเล่นหมดซุโตค่ะ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้หมดซุโตค่ะคันตัวใดเฮามักเฮาก็จัดหนักได้ค่ะ ตัวใดเฮาบ่มักเฮาก็ลองกันทุนไว้เนาะค่ะ จั่งค่อยสิบ่ขาดทุนเนาะสำหรับตัวเจ้อูเองก็เบาโตโยงโยงแล้วค่ะ เบาโตโยงโยงมาแล้วค่ะ ตั้งแต่งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะหมดสนิทค่ะหมดคักหมดอีหลีคืองวดวังหันค่ะ งวดที่สี่สี่ค่ะหมดนี่หมดสินค่ะบัดนี้ก็ขึ้นมาจากคุณแล้วก็สิได้มาเริ่มเฮ็ดสถานธรรมเนาะค่ะมื้อนี้เจ้อูก็ไปพูนล่ะค่ะ ไปหารถ ไปหารถเพิ่นมาปรับถนนให้แล้วก็สิเอาหินมาลงว่าซั่นค่ะ ไปนี่เฮาก็สิได้เว้าคลิปบ่ว่างแหมค่ะเนาะบางคนก็ว่าโอ้ยเจ้อูคือเงียบแท้คือบ่มีคลิป เดี๋ยวนี้คือลงคลิปน้อยแท้ได้ยินเสียงได้เห็นหน้าก็มีแฮงใจแล้วว่าซั่นค่ะป๊า ดคุณพ่อคุณแม่มาเว้าจั่งซั้นสนองหนูสิบาปเด้ค่ะว่าซั่นเนาะบ่บาปดอกว่าซั่นเทิงก็โทรมานำล่ะค่ะบ่บาปดอกให้อยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้พวกผู้ข้าเด้อว่าซั่นพอได้กินได้อยู่ว่าซั่นว่า บางหันก็โทรมาค่ะก่อนสิลงมาสถานธรรมนี่ล่ะค่ะ โทรมาว่าโอ้ยจะมันดีใจหลายแห่งย้านเจอูบ่รับโทรศัพท์ว่าซั่นเพราะว่าโทรมาเจอูบ่ค่อยรับว่าซั่นบ่แม่นเด้อค่ะ ถ้าว่างคือรับค่ะนอกจากสิบ่ว่างบางเทื่อก็ถ่ายคลิปบางเทื่อก็จักอิหยังนี่ล่ะค่ะหลายอันหลายแนวเนาะหลายอันพันอย่างเนาะค่ะบ่แม่นเจอูบ่อยากรับเด้ว่าแต่กิ้งรับโลดอะคันว่างบางเทื่อก็ได้ยินกิ้งลิงกิ้งลิงคันถูกจังหวะกับถ่ายคลิปอยู่ก็บ่ได้รับโทรศัพท์เนาะค่ะ กะเมื่อวานนี้ได้ไปตามปู่ออดเนาะค่ะบู๊ยกระแสเลขเก้ามาดังคักแท้เนาะ อาจารย์หลายอาจารย์ก็ให้เก้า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 เนาะค่ะ ให้หลาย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 แม่ค่ะเนาะ เกือบสู้อาจารย์เลยเนาะค่ะ เก้ามาแรงเนาะ แต่ว่ามันก็แปลกได้มันก็ออกงวดที่แล้วก็มันสี่มาแรงเนาะค่ะก็ออกคือเก่าค่ะแต่ว่าบ่ได้ออกตัวเขาว่า มันงามๆไหมค่ะมาออกสี่สี่เจอูก็บอกว่าสี่สี่อย่ากลับเด้อค่ะ ได้บอกคนอยู่ซื้อโลดซื้อหมดสู้โตตัวใดอย่ากลับก็กลับแต่ว่าสี่สี่อย่ากลับเด้อค่ะว่าสันดอกเจอูว่า ผู้ลางคนก็คอมเมนต์มาว่าโอ้ยจะให้กลับจังไดเจอูว่าซั่นมันก็แม่นตัวค่ะเพราะว่ามันกลับบ่ได้เนาะจักสิเอาตัวเลขสี่ไปไว้ทางใด คันสิเอาสี่ตัวนี้ไปไว้ทางหน้าก็เอ้าสิเอาตัวข้างหลังไปไว้ไสนะค่ะสี่สี่ว่าซั่นแล้วเว้าก็พากันหัวเราะกันเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เจอุสิได้นำแนวทางของ เอฟ ซี ใจดีเนาะค่ะชุด สามตัวแตกแปดหางค่ะเนาะ เพิ่นว่า ทั้งตรงทั้งโตดล่ะค่ะเพิ่นว่าเนาะ ตอนเพิ่นเอามาให้เพิ่นก็ว่าตรงหรือโตดนี่เน้นอันใด ก็ได้ถามเพิ่นอยู่เนาะทางทีมงานเพิ่นก็ว่าทั้งตรงทั้งโตดล่ะบ่มีเน้นว่าซั่นกะ บางงวดมันก็เข้าตรงบางงวดมันก็เข้าโตดว่าซั่นค่ะ เอ้าจังไดก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะว่าถ้าเข้าสามตัวแล้วก็โตดพร้อมเนาะค่ะขั้นตรงก็ดีไปเนาะเป็นเป็นผลพลอยได้เนาะค่ะขั้นโตดก็ได้น้อยขั้นตรงก็ได้หลายประมาณนี้ล่ะค่ะนอกจาก สิเล่นหกกับเนาะค่ะแต่ว่าหกกับก็บ่ไหวอีกล่ะค่ะตั้งแปดหางเนาะค่ะแปดหางสู่ สู่เล่นตรงโตดดีกว่าเนาะค่ะ สงสัยสิเป็นทั้งๆล่ะค่ะนี่แบบนี้บ่ได้ลงลุมหรอกเนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขสามตัว เพิ่นคือสิเน้นไปทั้งๆพุ่นละหลายน่ะเนาะ สำหรับอันนี้นี่บ่แปดสามตัวแปดหางแตกนี่เนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นถือมาหลายงวดแล้วค่ะ แต่เอาตัวอย่างมาให้เบิ่งแค่สองงวดสิบหกธันวากับสามสิบธันวาเนาะค่ะ งวดสิบหกธันวาเพิ่นให้มาเจ็ดห้าห้าแล้วก็ห้าห้าห้าแล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดแล้วก็ห้าห้าเจ็ด เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกห้าแล้วก็ห้าแปดเจ็ดว่าซั่นค่ะ ผลที่ออกก็คือเจ็ดห้าเจ็ดค่ะ อันนี้คือออกตรงๆเนาะค่ะ ออกตรงๆงวดวันที่สิบหกเนาะค่ะ แล้วก็งวดวันที่สามสิบธันวาคมหกหกเนาะค่ะให้มากอะ เอ้า อันนี้มัน อ๋อค่ะ แล้วก็งวดที่สามสิบให้เจ็ดสามสี่ ห้าสามสี่เจ็ดสี่หก ห้าสี่สี่สี่ห้าห้าเจ็ดหกสี่และห้าสี่เจ็ดค่ะ ผลก็แตกตรงๆคือกันค่ะห้าสี่สี่ไหมค่ะ เนาะอู้ยคือว่าเป็นตะมันแท้ค่ะ รู้สึก จิตใจมีพลังเนาะจิตใจมีพลัง คือเป็นแต่ได้ปลดหนี้ปลดสินแต่สันนี้เนาะสามตัวนะแม่นสิแปดหางก็ถือว่าบ่หลายค่ะ เลขร้อยตัวพันตัวเนาะเพิ่นมาคัดให้แค่แปดหางค่ะ เพิ่นมาแตกแท้เพิ่นว่าเพราะว่ามันแตกมาหลายงวดแล้วเนาะก็เมื่อวานนี่ก็เมื่อก่อนนี่ค่ะ ได้เว้าอ่าสามหางแตกเอ้ยสี่หางแตกเนาะเมื่อวานนั่นก็จังคือกันค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี ใจดีคือเก่าเนาะค่ะเพิ่นให้มาเนาะสำหรับชุดสามตัวแตกแปดหางเนาะค่ะ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกหกโอ้บ่แม่นค่ะ โอ้ยเจอูเบอร์ค่ะสิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดค่ะสิบ่เปลี่ยนปีจ้าเทียย่านเจ้าของเฒ่าผู้ใดบุค่ะ หางแรกหกห้าแปดค่ะหกแปดเจ็ดค่ะหกเก้าห้าหกเก้าเจ็ดเนาะแล้วก็สี่สามแปดสี่แปดเจ็ดสี่เก้าห้าสี่เก้าเจ็ดอ๋อแสดงว่าหลักร้อยเพิ่นนี่ได้หกกับสี่เนาะค่ะ เพิ่นอาจสิแบบจับอ่ามีสองตัวแปดชุดเนาะค่ะ แล้วเพิ่นมาจับหลักร้อยใส่เนาะค่ะ หลักร้อยมีหกกับสี่ค่ะ ตามที่เจอูสังเกตเนาะเพราะว่าแต่ละแถวมันเป็นอ้อแม่แล้วค่ะหกกับสี่เป็นดักหลักร้อยเนาะค่ะ แปดหางแตก เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ บางคนก็ว่าเป็นหยังคือบ่เห็นเนาะคือบ่เห็นเจอูออกคลิปคือบ่เห็นเจอูลงคลิปว่าซั่นค่ะ กะ ที่มันบ่เห็นแสดงว่าเขาปิดกั้นเนาะค่ะ เขาปิดการมองเห็นเนาะค่ะ คันอยากมองเห็นก็ต้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเท่านั้นถึงจะเห็นเนาะค่ะ ซอยกันนะเด้อค่ะ ซอยเจอูนะเด้อว่าเป็นหยังคือบ่มีคนเห็นคือบ่มีอันนี้คือบ่เห็นคลิปเจอูคันเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามกดแชร์ให้นะเด้อค่ะ กดไลค์ให้นะเด้อคันอยากเห็นเจอูไปโดนๆก็ได้เนาะค่ะ พิจารณาเนาะค่ะคันผ่านตาไปซื่อๆก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เบิ่งกันซื่อๆเบิ่งไว้แนมไว้เนาะค่ะ แนมไว้เพื่อจะมีตัวไหนดลใจเราและถูกใจเราเนาะค่ะ ถ้าถูกใจก็จังค่อยว่ากันบ่ถูกใจก็ผ่านคือเก่าล่ะค่ะเนาะ เพราะว่าบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะ เจอุนำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้บอกว่าให้เจ้าไปเล่นในเด้อตัวนี้หลายๆไม่ได้พูดเนาะค่ะ มีแต่ให้เป็นแนวทางเนาะเป็นตุ๊กตาเพื่อการตัดสินใจเอาไปลองดูหรือเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆเนาะค่ะ ชอบก็จัดค่ะคันบ่มักกะผ่านคือเก่าเนาะค่ะ เอาบัดที่นี่กะ ต่อไปคลิปหน้าก็สิได้ไปตามของอาจารย์สมโพธินักโหราศาสตร์หมอดูตาทิพย์เนาะค่ะคอยติดตามชมกันเด้อค่ะพุละจักน้อยพุละค่ะ เนาะหลังจากลงจากคลิปนี้ล่ะจังค่อยสิได้ไปตามต่อของอาจารย์สมโพธิหมอดูตาทิพย์นักโหราศาสตร์นานาชาติเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ